เราจะหา gen เนี้ย gen ที่แบบว่าเล่นโซเชียลอะไรเงี้ยครับ คนที่แบบมีแบบว่า positive น่ารักยิ้มแล้วแบบสดใสอะไรเงี้ย คล้ายๆเหมือนเป็นเธอเป็นหนังสือเล่มโปรด
อืม
ที่อ่านซ้ำๆแล้วนึกถึงใครดีวะอะไรเงี้ย ก็เลยนึกถึงน้องมาเบล ที่วันนั้นไปกินข้าวโต๊ะรุ่นน้องอะไรเงี้ย แล้วทุกคนแบบรู้จักมาเบล แล้วก็พูดว่าพี่มอสพี่มอสไม่รู้จักมาเบลเหรอหลังจากนั้นมานี่คือไปดูหมดเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อคนนี้นี่เองอะไรเงี้ย ก็เลยแบบคุยกับทีมงานว่าเพลงเนี้ยเอามาทำใหม่ มี beat นิดหน่อยเป็นแบบฮิปฮอปนิดๆอะไรเงี้ยแล้วก็นึกถึงมาเบลมาร้องมันก็จะแบบ
ค่ะ อืม ขอบคุณมากค่ะที่นึกถึงหนู
ใช่ แล้วก็ร้องดีด้วยทำได้ดีด้วยครับแล้วออกมามันภาพมันสดใสอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แค่อยากจะเจอกับเธอทุกๆนาทีบอกรักทุกวินาทีแบ่งปันเรื่องราวดีๆในทุกเวลาที่มี ไม่รู้รบกวนจะมากไหมแต่มันคิดถึงเธอแทบไม่ไหวอาการอย่างนี้